ไปแกะแผลของละไม ที่ทาบแบบว่า สามตอ แล้วตื่นเต้นมากตะกี้แผลสวยสวยแล้วไม่ได้หยิบกล้องไปก็เลยรีบวิ่งมาหยิบกล้องไปถ่ายพวกเธอดูกัน ถ่ายพวกเธอดูกันไม่ได้ไม่ได้ นี่ไงขนมาละ ต้นที่ตัดนะเอาไปดูรอยตัดมา เดินไปกลางทางแล้วตื่นเต้นเอาไปวางตรงนู้น นี่ไงเลื่อย <laughs> สดๆเลย ตัดต้นละไมตรงนั้น ดูรอยตัดปะ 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 รอยตัดไหนอะรอยตัดเธอ นั่นไง สดสดสด เอาเลื่อยไปด้วยเดี๋ยวลืมอีก นี่นุ่นยังไม่ได้ตัดก็คือ เห็นอันนี้แผลสวยก็คือ เห็นอันที่ตัดอันแรกแผลสวยแผลสวยมากเอานั่งดิ เดี๋ยววางเลยก่อน <laughs> วางเลย ดูนี่มันจะเห็นชัดเพราะว่าฉากหลังมันออกขาวๆใช่ไหมคะ พี่รู้ว่าตื่นเต้นมากเลยว่ามันติดไหมมันจะเน่าไหมอะไรเนี่ย พอติดแล้วพี่วิ่งไปเอาเลื่อยตะกี้ แกะแบบว่านี่ไง ยาวมาก ถ้าส่งคือกองยาวเลยไง หนอนยาวเลยนี่ไง ยาวเหยียด ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นกับพี่ปะ เราต้องถ่ายแบบหลายๆอย่างนะตื่นเต้นกับพี่ปะ ตื่นเต้นกับพี่ปะนี่ยังไม่ได้เอาตุ้มแกะแล้วก็ค้ำยันเลยนะ เองดูพี่แกะตื่นเต้นปะอ่ะดูดูดูอย่ากระพริบตาอย่ากระพริบตา แผลให้ดูแผลให้ดูแผล ให้ดูแผล เห็นปะเห็นปะ ไม่เน่าเลยไม่เน่าเลยติดแน่นเลย ไม่เน่าเลยคือติดแน่นเลยติดแน่นเลย ติดแน่นในแผล นั่นไง ไม่มีเน่าเลยที่เป็นสาม เอาตุ้มวางบนตักปะเห็นปะ เห็นปะ เป็นรอยเชื่อมของที่เรามามันจะติดสวยไม่เน่าเลยอ่ะสามตอหมุนรอบคือจะเห็นสามตอสามตอ หมุนไปรอบนะ เป็นสามพันจั่วเลยไง แน่นสวยรักสวยมาก ทับสามตอกิ่งใหญ่ ละไม กับถึงหลังคาละ <laughs> ไปตัดกิ่งใหม่นะตัดกิ่งใหม่ว่าลงเสร็จเดี๋ยวเราวางแถวแล้วก็วางเข้าแถวแล้วก็ปลดใหม่นะ โอเคไหมจ๊ะละไมไงละไมเธอหวานหวานชอบหวานหวานอะละไม ผลไม้ทางภาคใต้เป็นการขยายพันธุ์ด้วยการทาบแผลสวยแล้วก็รีบอวดไงทาบแบบทาบสามตอแล้วแผลสวยอะ ไม่เน่าเลยแม้ตอนใดตอนหนึ่งไม่เน่าเลยเพราะอะไรหนึ่ง เราทำให้สมบูรณ์ทั้งตอที่เอามาทาบและเราให้ปุ๋ยที่ต้นแม่สอง เวลาทำเราไม่ให้มีน้ำเข้าไปตรงแผลสามรีบพันรีบ พันให้สนิท พันไม่ให้ฝนตกก็ ขนาดทางใต้ฝนตกนะ มดแดง ต่อให้ทางใต้ฝนตกขนาดไหน คือแผลสวยอะ เดี๋ยวพอเราใส่ถุงเราถ่ายอีกทีนะ ตอนนี้พี่กำลังอุ้มอยู่มือหนึ่ง อาจจะเห็นไม่ชัดเท่าที่ควร เดี๋ยวมุมทางด้านซ้ายมือนะ มุมทางซ้ายมืออะ เดี๋ยวดูกล้องหลังกันด้วยนะ โอเคไหม นี่ ยาวมาก ต้องนอนแบบไหนรู้ปะ ต้องนอนกองยาวสุดอะ กองยาวสุดก็ต้องจับข้างตรงนู้นงอหน่อยนะ ไม่ได้ว่าสุดปลายเลย หรือไม่ก็ตัดปลายออกหน่อย ยาวมาก เพราะว่าเราใช้เวลาไม่เหมือนตอนนะ ตอนจะเร็ว แต่ตอนของละไมจะไม่งอกนะ ไม่งอก เคยตอนเป็นหลายกิ่งมาก แล้วจะงอกแค่กิ่งเดียว แล้วรากไม่ได้รอบ ไม่ได้สวยเลย ขนาดเราทำสมบูรณ์ ถึงต้องทาบไงฮะ ถึงต้องทาบ กับที่หลายคนทำเห็นไหม มีแบบเพาะเมล็ด ถ้าเพาะเมล็ดมัน 8 ปีไง แต่นี่มันปีเดียวแล้วด้วยกิ่งใหญ่บิ๊กเบิ้มที่สามตอไง สวยมากเธอ สวยแบบ สวยอลันลาเลย แผลสวยอะ โอ้ เลิศ ดีใจ วิ่งตุ้มเกือกคนใต้เดี๋ยววิ่งตุ้มเลยเลย เอาเลยไปเก็บก่อนนะ